ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้กลับกันใหม่เช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่เราพามาหาผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ตามจริงผมจะได้ลงตั้งแต่เมื่อคืนครับแต่พอดีเมื่อวาน โอ บี เอส ผมมันมีปัญหานะครับอัดคลิปมาคลิปดำหมดเลยนะครับผมทำให้ผมหมดอารมณ์นะครับผมก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่ตอนเช้าแทนนะครับผมของที่เราพามาตามหากันวันนี้นั่นคือ The Ballad of Songbird นะครับผมหรือว่ากระเป๋ามีหางอันนี้นั่นเองครับผมผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะครับของชิ้นนี้แจกด้วยกันทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ สามพันหกร้อยห้าสิบสาม ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วนใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้ามารับกันนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Academy Adventure The Hunger Game นะครับผมส่วน quest จะมีอะไรบ้างและ map หน้าตาจะเป็นไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในเกมนะครับผมให้เพื่อนๆวิ่งมาหาชายเสื้อดำตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดคุยกับเขาก่อนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่กดคุยนะครับ quest อันนี้นะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถทำได้นะครับผมเพราะมันจะไม่เห็นกระเป๋านะอันนี้เราก็ตอบอะไรไปก็ได้นะครับผม ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะมีกระเป๋า Inventory อยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมโดยอันนี้ผมเข้ามาเล่นไปนิดนึงแล้วนะครับผมอันนี้ครับเขาจะให้เราเก็บสิ่งของตามนี้นะครับเพื่อนๆอันแรกจะเป็นนกนะครับผมเราเก็บยี่สิบห้าตัวอันที่สองจะเป็นกีตาร์นะครับเนี่ยครับเราก็เก็บตามนี้จนถึงเก็บงูให้ครบนะครับเราก็จะได้ของเลยนะครับ โดยของนะครับเขาจะสุ่มเกิดในแผนที่นะครับเพื่อนๆผมไม่แน่ใจนะว่านี้มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะมันจะมีวงสีทองๆครับเพื่อนๆต้องคอยสังเกตดูดีๆนะครับผมเนี่ยครับวงสีทองๆเพื่อนเพื่อนๆเห็นตรงนู้นไหมครับอ่ามันจะเป็นวงสีทองก็แค่แค่วิ่งไปเก็บอย่างเดียวนะครับเก็บจนครบนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะกอภาพไปไวๆนะครับให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผม ให้เพื่อนๆเก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนๆต้องคอยสังเกตบริเวณรอบๆดีๆนะครับผมเพราะบางทีเนี่ยมันชอบเนียนอยู่นะครับอย่างเมื่อคืนนะครับ ที่ผมงมอยู่นะครับผมเพื่อนๆมันจะมีตู้สีทองครับผมตู้สีทองแบบแบบเนี้ยครับมันชอบอยู่ในตู้เนี่ยเนียนไหมเพื่อนๆดูดิ โคตรเนียนแล้วผมก็หาไม่เจอผมหัวร้อนผมก็เลยไม่เอาแม่งเลยนะครับ เพราะผมอารมณ์ดีเนี่ยแล้วผมก็ค่อยมาทำใหม่นะครับผม พอเพื่อนๆเก็บนกเสร็จแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆข้างล่างเขาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับตอนนี้เขาให้เราเก็บกีตาร์ไปแทนนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่เก็บแล้วเนี่ยผมแนะนำนะให้เพื่อนๆนะครับ ไล่จากหัวไปท้ายนะครับหรือท้ายมาหัวก็ได้นะผมมันจะได้ไม่งงนะครับตอนเราหาเนี่ยเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราหาแบบเดี๋ยวไปหาหัวแล้วกลับมาหาท้ายเนี่ยมันโอกาสที่เราจะหาของเจอเนี่ยมันก็มีครับแต่มันจะงงครับผมถ้าทางที่ดีเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเก็บเนี่ยครับหัวไปท้ายนะครับเก็บในห้องนี้ก่อนแล้วค่อยออกไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผม ผมก็พาไปไวเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยเนี่ยครับยี่สิบสี่ชิ้นมันเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเราหาไม่เจอเนี่ยผมบอกเลยว่าชิ้นสุดท้ายมันหายิ่งหงุดหงิดนะครับผม ใครที่จะมาหาเนี่ยผมแนะนำให้ดูดีๆนะเนี่ยอย่างผมขาดอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหผมขี้เกียจหามากเลยถ้าเกิดมันเป็นชิ้นเดียวอย่างนี้นะครับ ผมว่าผมเดินดีแล้วนะครับขนาดผมเดินดีแล้วแม่งยังพลาด เพื่อนๆก็อย่าลืมสังเกตกันดีๆนะครับเดี๋ยวผมเดินหาต่อแป๊บนะครับผมก็อยากรู้กันว่าอยู่ตรงไหนนะ อ่าเห็นไหมครับที่ผมบอกเนี่ยมันชอบเนียนนะครับมันจะอยู่ในตู้อย่างนี้นะครับผมโอ้โหผมมองไม่เห็นได้ยังไงวะ อ่ะเราก็เก็บไปนะครับอ่ะเห็นไหมครับ quest ข้างล่างเขาก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมตอนนี้เขาให้เก็บดอกบัวนะนี่ครับเพื่อนๆก็กดดูตรงนี้เลยนะครับผมต่อไปก็เก็บดอกบัวยี่สิบห้าอย่างเหมือนเดิมนะครับผมไปแล้วเก็บเหมือนเดิมครับ ที่ผมชอบเก็บผมจะเก็บในห้องนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ไล่ออกไปนะ เนี่ยครับมันเนียนไหมเพื่อนๆดูดิถ้าเกิดมองแบบผ่านๆอย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลยนะครับผม ฮะแล้วก็ยี่สิบสี่ชิ้นอีกแล้วนะครับผมแม่ผมว่าผมเดินไม่พลาดแล้วนะ อ่าเห็นไหมครับมันบางทีอะครับเมื่อกี้แสดงว่าผมเดินผ่านไปเลยใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ มันเนียนมากเลยนะครับผมอะถ้าเป็นสีขาวเนี่ยผมบอกเลยเนียนมากครับแต่ส่วนสุดท้ายนะครับไอ้เจ้างูเนี่ยจะเป็นสีทองนะครับเพื่อนสังเกตนะ อ่าเห็นไหมไว้สุดท้ายแล้วนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับผมเก็บงูนะครับผม งูเนี่ยจะง่ายหน่อยถ้ามันเป็นสีทองมันจะมองชัดหน่อยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราเก็บจนครบแล้วนะครับผมเขาจะแจ้งเตือนมาข้างล่างเลยนะครับผมว่ากระเป๋าเราเนี่ยสามารถรับได้แล้วนะครับผมเรากดรับได้เลยนะครับผมกดตรงนี้นะครับผม Inventory นะครับแล้วก็กดเคลมได้เลยนะครับเพื่อนๆปั๊บแค่นี้นะครับผมเพื่อนๆก็จะได้ของไปแล้วนะครับผมซึ่งใครที่อยากได้เนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับผมเอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี ชิ้นนี้นะครับผมซึ่งใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมติดตามมาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าอย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับ